แล้วระดับแบตเตอรี่ 100%
สวัสดีครับสมาชิกทุกท่าน วันนี้กระผมจะมาสอนโหลดเพลงนะครับ แต่อันนี้จะเป็นโปรแกรมของคนตาบอดนะฮะ ตามภาพมาเลยนะครับ
Intel, R, Google Chrome 9 and 27.
สมมติว่าเราจะโหลดเพลง
Access the
สมมติว่าเราจะโหลดเพลง เพลงพระราชา ในนิทานกันแล้วกัน
G, Google 15 and 27, G, Google Chrome 9.
แล้วก็ต้องเข้าไปที่
ที่อยู่และแถบค้นหา
Edit has autocomplete CTRL plus L, blank.
Google Chrome นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า YouTube นะฮะ โดยถ้าใครยังไม่ได้พิมพ์ก็พิมพ์นะฮะ ส่วนผมจะใส่ตัว Y นะครับ
Y, Outyoud.com selected.
แล้วก็เข้าไปในหน้า
Outyoud.com unselected.
YouTube ก่อนนะครับ ตอนนี้
YouTube. Clickable main landmark.
เอกวองที่ผ่านมา
Clickable link.
หลอนก่อน
Click heading, clickable, clickable, head, clickable, clickable link black moon.
แล้วก็ไปที่
Heading, clickable, head, click, link, click, link, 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 link.
คำว่า Search นะครับ
1.2 พัน
Link, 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 head, clickable, head, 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 link, head, link, click, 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 toggle button not pressed.
ไปที่ Search นะครับ ไป ที่ค้นหา
คำแนะนำ
Blank, visited link.
หน้าแรกของ
UTH, clickable button.
ข้ามการนำ
Search landmark.
ไปที่ Search Landmark
ค้นหา
Edit.
นะฮะ ก็พิมพ์ว่า
Thai, Thailand, Thai Anemone.
เพลงนะฮะ
สระเอพอพานลอลิง งองู
เราจะสอนโหลดเพลงนะสมมติว่าเป็นเพลงพระราชานะ
พอพาน รอเรือ สระอา สระอา สระอะ รอเรือ สระอา ชอช้าง สระอา
ในนิทานนะฮะ
ไม้ม้วน นอหนู นอหนู สระอีทอทะสระอา นอหนู
Main landmark clickable, clickable.
พระราชาในนิทาน
Official MV.
เสถียรธรรมสถานโดยเสถียรธรรมสถาน
โอเคนะครับก็อันนี้นะครับ
Menu submenu.
แล้วก็ไปที่เมนู Start Menu ครับ อันนี้สำหรับคนที่ใช้ Windows 7 64 บิตนะครับ
ตรวจสอบ
CTRL
รับคำอธิบายรูปภาพจากดาวน์โหลดด้วย
IDM 7
คัดลอกที่อยู่ลิงก์ท 6
แล้วก็ไปที่คัดลอกที่อยู่ลิงก์นะฮะ
of 9.
2เพลงพระราชาในนิทาน
เสร็จปุ๊บนะ
YouTube document, heading level 3 link.
ครับ เสร็จจากนั้นนะครับ เราก็ออก
Desktop list, Google Chrome 9 and 20.
เข้า Google Chrome ใหม่แล้วก็พิมพ์ว่า
แท็บใหม่
Google Chrome.
ที่อยู่และแถบทอทหารทอท
MP3 ครับ
English, U M, H P.
3 3
Google.com/search Q equals MP3 and RLCE.
โหมดการค้นหา
Head name landmark.
ผลการค้นเว็บ
Clickable.
แปลงไฟล์
YouTube.
เป็น
MP3.
เราก็เข้าไปในเว็บที่ต้องการวางลิงก์นะครับ
แปลงไฟล์
YouTube.
เป็น
Sponsored content. Clickable link. Graphic.
แล้วก็ไปที่
Graphic.
เทิร์นหนึ่งท่าฝัก
Click graphic.
ดูเหมือนไลฟ์
Click graph. Shock. Alt. Clickable link. Graphic.
ดูเหมือนจะพูด
Graphic.
สมัครสมา
Graphic.
ราโบนะ
Graphic.
บอล
Graphic.
ราโบนะ
Graphic.
ทุกย่อ
Graphic W.
สระอา
Graphic W.
เว็บที่มั่นคงที่สุด
Clickable link. Graphic.
ดูเหมือนจะพูด
Graphic.
สมัคร
Graph. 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 Graphic X2. Graphic.
บอล
Graphic win.
ถอน
Graphic W W S B O 1000 heading level.
จากนี้ไป
YouTube. H.
ดอท
Com slash watch E.
และ
U.
โอเคเราก็ไปที่ค้นหาหรือ
Blank.
นี่นะครับ
Blank.
ขออนุญาตให้ทุกท่านฟังนะครับ
List with one out of list heading level 3 YouTube.
เพื่อแปลง
Heading level 4. Heading list out heading level 2.
แปลง
Heading level 1 visited link.
แปลง
U heading level 2.
แปลงไฟล์
Heading level 2.
ดาวน์โหลดวิดีโอ
List with one items link out of list heading level 4.
ดาวน์โหลดค้นหาหรือป้อน
URL YouTube.
ที่คุณต้องการดาวน์โหลด
นี่นะครับมันก็จะบอกว่าค้นหาหรือป้อน
Edit.
URL YouTube ที่คุณต้องการโหลด ก็วางไปเลยนะครับ
Paste.
Heading level.
ค้นหาหรือก้อน
URL YouTube.
ที่คุณต้องการดาวน์โหลด
Edit HTTPS slash
ดาวน์โหลด
MP3.
ก็เลือกสิ่งที่เราจะดาวน์โหลดมันจะมี MP3 MP4 MP4 HD นะครับ แล้วแต่เว็บ แล้วก็จะเลือกเป็น MP4 นะครับ
ดาวน์โหลด
MP4.
แล้วก็จะเรามาจะสอนการแปลงกันด้วยนะ
ไม่ระบุชื่อ
Google Chrome. Redirect Google Chrome. Redirect.
โอเค รอสักครู่นะครับ
รายการรางวัลสำหรับลูกค้าของ
Todd.
แล้วก็แท็บไปดู
Dialog. Track.
ข้อมูลการดาวน์โหลดไฟล์
นี่นะครับ
ข้อมูลการดาวน์โหลดไฟล์
มันก็จะบอกข้อมูลการดาวน์โหลดไฟล์
Dialog HTTPS slash slash.
ถ้ามันไม่ขึ้นที่หน้าเว็บนะครับ ให้เรากด alternate tab นะครับ ไปหาข้อมูลการดาวน์โหลด ให้เราไปที่เริ่มดาวน์โหลดได้เลยนะครับ
ดาวน์โหลดไฟล์เริ่มดาวน์โหลด
Button alt. Dialog.
ตำแหน่งเริ่มต้นและความคืบหน้าการดาวน์โหลดโดยการเชื่อมต่อ
Dialog HT.
รอให้เสร็จก่อนครับช่วงนี้
จำกัดความเร็ว
Tab.
30
Percent.
เน็ตบ้านผมจะช้านิดนึงครับ
40
Percent.
เน็ตบ้านเราก็จะช้านิดนึงนะครับ สำหรับคนที่เน็ตเร็วก็เร็วโหลดเร็วนะฮะ
50
Percent.
อันนี้การดาวน์โหลดเพลงนะครับ ผมได้เรียนรู้จากญาติมา ก็เลยอยากจะถ่ายทอดให้เพื่อนๆที่อยู่ในช่องผมนะครับ ได้
60
Percent.
เรียนรู้กันนะครับ โดยเว็บที่ผมเข้าไปเนี่ยชื่อว่า yao2bet2.com นะฮะ หรือว่ากดค้นหาแล้วก็ไปที่เว็บแรกเลยครับ ที่มันบอกว่าแปลงไฟล์ YouTube
70
Percent.
เป็น MP3 รวมเร็วกว่า 120% นะฮะ นี่คือเว็บที่ผมเข้าไปนะ
80
Percent.
90
Percent.
เดี๋ยวจะเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะสอนแปลงกันนะฮะ
Tracktraceonline.com.
ต้องการที่จะ
Alert.
แสดงอนุญาต
ลองบล็อกไปเลยนะฮะ
Button.
บล็อกรายการรางวัลสำหรับลูกค้าของ
โฆษณานะ
Top Google Chrome. Start button C. Shut down Windows. Start button C.
ให้เราไปที่ Run ครับ
R. Run dialog. Type the name of a pro C.
โคลอน
Desk. Local disk.
อ๋อ
C.
ขออนุญาตอธิบายนะครับ คนที่เป็นคอมรุ่นอื่นที่ไม่ที่สมบูรณ์นะฮะ ให้ไปที่ดาวน์โหลดนะครับ
C.
ของผมก็จะเป็นแบบ
X2 of 12. Activators 1 of 12. X. FF output 3 of Intel. MPEG. Perf log 6. Program 7 of Program files 8 of 12.
ผมก็จะเป็นแบบนี้ฮะ ดู
U. Users select items view A. Art in line 2 2 of 2. Items view D. Desktop 2 of 3 D. Downloads 3 of items view list. Install Office 2 install the Q Pansing 3 3 of 60.
ไปหาโฟลเดอร์ที่ทุกคน ดาวน์โหลดไว้
File description. Go.
นะครับ
P. Programs 10 of 16.
ไม่ใช่
V. Video 9. Items view list.
พระราชาในนิทาน
Selected.
นี่นะฮะ เสร็จปุ๊บ ลองฟังดูนะฮะ
Now playing. Unknown.
นี่เราดาวน์โหลดเป็น MP อะไรมา ขอเช็คก่อน
Video. Items view.
ขออนุญาตเช็คก่อนนะครับว่า เป็น
Items view list. Date modified. Video 9 of 6. Items view list.
พระราชาในนิทาน
Cut.
เราไปวางไว้ในโฟลเดอร์ Drive C ก่อนนะ
Run dialog type of C.
เพื่อเช็ค
Select.
โคลอน
Local disk. C smiley. Paste. X2 of F F Intel 4 MPE perf program program program. Set user Windows 12. Users of Windows 12 of 12. Paste. Date created.
14/7/2000
Users Windows 12 of 12. Video icon 2 of 3. Video. Item selected. Cut. Address. C. Users Arden line. Paste.
รูป12
Computer 1 desktop 2 of 2. Libraries Arden line 2 2 of 12. Local disk. Local disk. C smiley. Paste.
0
Percent.
พระราชาในนิทาน
Windows
พระราช
Date mod type edit MP4 video read only roll date.
พระราชา
มันก็จะเป็น MP4 วิดีโอ
พระราชาในนิทาน
นะฮะ
Official MV.
เสถียรธรรมสถาน
Item type MP4 video size 35.2 megabytes length.
โอเค เราจะแปลงกันนะครับ โดย ถ้าเป็น Windows 7 64 บิตที่ไม่สมบูรณ์นะ ให้ไปที่
Context menu. Properties R. Rename M. Delete D. Rename M.
โปรแกรมที่ท่านต้องการแปลงนะฮะ
Properties R.
อย่างเช่นผมจะเป็น Format Factory นะฮะ
Play P. Add to Windows Media Player list of.
Format Factory นะ
Format aim sub format factory sub.
เล่นส
Format.
เล่นสระเอ
Format factory F. Local disk. C smiley. Items view list.
พระราชาในนิทาน
Official MV.
ให้เรา
เสถียรธรรมสถานครีเทอร์
MKV 2 F7 left.
อันนี้มันจะให้เลือกเป็นวิดีโอให้เราพับเก็บไปนะครับ
Left collapsed.
Collapse นะฮะ Collapse นะฮะ ให้ไปที่เสียงครับ ไปที่เสียงนะฮะ
เสียง
แล้วให้กางออกครับ
Expanded 2 of 2 level 0. Level 1 greater MP3 1 of 14.
ให้เราไปเลือกชนิดไฟล์ครับ ผมก็จะเลือกเป็น
ครีเทอร์
WMA 2 of 14.
ครีเทอร์
MP3 1 of 14 level 1.
MP3 นะครับ เริ่มแปลงกันเลยนะ
Format factory x64 5 0 1.
8
Percent.
20
Percent.
33
Percent.
45
Percent.
55
Percent.
66
Percent.
77
เสร็จแล้วนะครับ
Percent.
อันนี้คือเสร็จแล้วนะฮะ
91
Percent.
100
Percent.
แค่นี้ก็เสร็จสิ้นนะครับ
Local disk, C smiley, items view list.
จากนั้น
พระราชาพระราชา
Date mod type edit aim, MPEG layer date mod.
พระราชาในนิ
นะครับ ค่าใครที่ล
พระราชาในนิ
ง S ไว้นะฮะ ก็จะเป็น A MTech Layer นะฮะ 3 ใครที่ไม่ลง
พระราชาในนิ
Date mod type edit MP4 video read date.
พระราชาในนิทาน
อันนี้ก็ลบไปนะครับ ที่เป็น MP4 วิดีโอนะ
Delete file dialog R U local disk C smiley Windows 12.
พระราชาใน
ก็จะเหลือแต่ไฟล์ MP3 นะครับ
พระราชาในนิทาน
นะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ผมก็จะอัปโหลด พยายามอัปโหลดให้บ่อยที่สุดนะครับช่วงนี้นะครับ
กำลังชาร์จหยุดแล้วระดับแบตเตอรี่ 100%
ก็ขอ ให้ทุกคนนะครับผ่านพ้น
Tape Recorder การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งานการแตะสองครั้ง
วิกฤตของโควิดนะครับ
ค้างไว้เพื่อกดยาว
ไปได้อย่าง
14 นาฬิกา50
ไม่มีใครเป็นอะไรนะครับ ก็ช่วงนี้เป็นโควิด ก็ขอให้ทุกคนห้ามออกจากบ้านกันบ่อยนักนะ
Tape Recorder
ถ้ามีอะไรสำคัญก็ออกไปแล้วก็รีบกลับมานะครับ
14นาฬิกา5 72 การ
ก็ การหยุดถ่ายทำก็จะเป็นอะไรที่ยากมากเพราะว่าช่วงนี้ผมถ่ายทำคนเดียวนะฮะ
ชนทิชาเกิด
เพราะว่าผมอยู่ที่บ้านนะครับ
เครื่องหมายหยุด เครื่องหมายหยุด พื้นที่จัดหยุดชั่วคราว หยุด การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
ก็ขอให้ทุกคน ผ่านพ้นกับวิกฤตโควิดด้วยความมีความสุขนะครับ